ทุกๆปี จิตรกรหญิงนิรนามจะตื่นขึ้นจากความฝัน เพื่อวาดเลขต้องสาปลงบนหินสลักของนาง และมนุษย์ทุกคนที่มีอายุเท่าตัวเลขนั้น จะกลายเป็นควันลอยหายไป ตัวเลขนั้นลดลงเรื่อยๆในทุกๆปี จำนวนผู้ที่สลายหายไปไม่อาจประเมินได้ ภารกิจสุดท้ายของทีม Expedition 33 นั่นคือการหยุดนาง เพื่อไม่ให้นางสามารถวาดเลขแห่งหายนะลงไปได้อีก ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงได้เห็นเกมนี้กันมาบ้างแล้ว และเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมลงไว้ในเกมออกใหม่ในเดือนเมษายนนี้ด้วย Clair Obscur Expedition 33 เกม RPG แบบ Turn-based กึ่งเรียลไทม์พัฒนาโดย Sandfall Interactive สตูดิโอหน้าใหม่จากฝรั่งเศส ที่ทีมงานหลักเป็นอดีตพนักงานของ Ubisoft เกมนี้จะพาผู้เล่นดำดิ่งสู่โลกแฟนตาซีที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยุคเบเลป็อกของฝรั่งเศส ผสานกับธีมที่มืดมนเกี่ยวกับความตาย ความสูญเสีย และความหวัง ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นสมาชิกของ Expedition 33 กลุ่มนักผจญภัยจากเมืองลูมิเล่ ที่ออกเดินทางเพื่อต่อสู้กับ The Apprentice สิ่งมีชีวิตทรงพลังที่ตื่นขึ้นทุกปี เพื่อวาดตัวเลขลงบนหินสลักบนหอคอยอันห่างไกล ตัวเลขนั้นจะเป็นตัวกำหนดอายุของผู้ที่ต้องสลายหายไป สร้างความหวาดกลัวไปทั่วโลก ผู้คนต่างขนานนามเหตุการณ์นี้ว่า กอมเมต โดยในปีนี้ ตัวเลขที่ถูกสลักเป็นเลข 33 เหล่าชายหญิงจึงต้องออกไปทำภารกิจสุดสิ้นหวัง เพื่อกำจัด The Apprentice เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอด และเพื่อให้อนาคตของมนุษยชาติยังคงอยู่ต่อไป เรื่องราวของเกมนำเสนอผ่านมุมมองตัวละครหลักอย่างกุนสตาฟ เมแอร์ ลูเน่ และเซียร์ ตัวเกมจะเน้นสำรวจจิตใจของตัวละคร เช่นความสูญเสีย ความโศกเศร้า และความหมายของการมีชีวิตผ่านบทสนทนา ตัวเกมจะเริ่มด้วยการพาผู้เล่นพบเจอความสิ้นหวังตั้งแต่เริ่ม ไม่ว่าจะเป็นความสูญเสีย ความพ่ายแพ้ แล้วจะค่อยๆเติมความหวังลงไปในทุกการเดินทาง และทุกประสบการณ์ที่ผู้เล่นได้พบ ถึงแม้ว่าบางช่วงของเนื้อเรื่องอาจให้ความรู้สึกที่ซับซ้อนเกินไป แต่ความจริงใจในการนำเสนอในการถ่ายทอดอารมณ์ ทำให้ผู้เล่น รู้สึกผูกพันกับตัวละครได้อย่างรวดเร็ว
It certainly attacked.
นอกจากนี้เกมยังมีการเล่าเรื่องผ่านบันทึกของคณะสำรวจครั้งก่อนๆและการสนทนารอบกองไฟ ซึ่งช่วยเพิ่มความลึกให้กับโลกและตัวละคร
Alone a minute longer than I have to.
การผสมผสานระหว่างความเศร้าโศกและช่วงเวลาแห่งความสุขเล็กๆน้อยๆ ทำให้เนื้อเรื่องมีความสมดุลและไม่หนักหน่วงจนเกินไป
Let us stain them.
Gameplay ของเกมนำเสนอระบบการต่อสู้แบบ Turn-based ที่ผสมผสานกลไกเรียลไทม์ได้อย่างลงตัว ซึ่งผสมผสานความลึกของกลยุทธ์ของ JRPG เข้ากับความตื่นเต้นของเกมแอคชั่น ผู้เล่นต้องเลือกคำสั่งจากเมนูเหมือนเกม Turn-based ทั่วไป แต่ทุกการโจมตีและการป้องกัน ต้องอาศัยการกดปุ่ม Quick Time Event ให้ตรงจังหวะ รวมถึงการเล็งฟรีเพื่อโจมตีจุดอ่อนของศัตรู การหลบและการปัดป้องมีความสำคัญอย่างมาก โดยการปัดป้องที่สมบูรณ์แบบจะเปิดโอกาสให้โจมตีสวนกลับได้อย่างรุนแรง ถ้าจะให้พูด ระบบการต่อสู้ก็ดูจะคล้ายกับ Persona และ Final Fantasy ยุคใหม่ แต่ตัวเกมก็ดึงเอาระบบเหล่านั้นมาปรับใช้ได้อย่างลงตัว แต่ว่านะ ระบบนี้ใครชอบก็คงชอบเลย ใครไม่ชอบก็คงเกลียดเลยเหมือนกัน ผมตายตั้งแต่บทสอนอะเล่นตั้ง3ครั้งกว่าจะผ่าน แล้วมันดันเป็นระบบชูโรงของเกมด้วยเนี่ยสิ ผู้เล่นสามารถปรับแต่งตัวละคร ผ่านระบบอาวุธ skill tree และ Pithos อุปกรณ์เสริมที่ช่วยเพิ่มความสามารถให้กับตัวละคร ซึ่งช่วยสร้าง build ที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของตัวเองได้ เช่นให้ลูเน่เผา และให้กุสตาฟเข้าไปฟัน เพื่อไล่สถานะเป็นปกติ และเล่นกับ combo ธาตุได้ ตัวละครแต่ละตัวที่เราเลือกเล่นมีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก ทำให้เราสามารถจัดทีมได้หลากหลาย และผมบอกเลยว่าทุกตัวเล่นสนุกหมด การต่อสู้กับบอสนั้นมีความท้าทาย โดยเฉพาะบอสช่วงหลังๆ ซึ่งในช่วงท้ายเกมจะเป็นช่วงที่มันจะทดสอบทุกอย่างของคุณ ว่าคุณเข้าใจระบบของเกมนี้มากขนาดไหน และคุณเตรียมตัวมาดีหรือยัง นอกเหนือจากการต่อสู้เกมยังมีระบบสำรวจที่น่าสนใจผ่าน World Map สไตล์ JRPG Classic ผู้เล่นจะได้ควบคุมตัวละครในมุมมองขนาดใหญ่ เพื่อเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งเต็มไปด้วยความลับ ทางลัด และ quest เสริม การปลดล็อกความสามารถใหม่ อย่างไรก็ตาม การสำรวจในบางพื้นที่อาจรู้สึกจำกัด และเป็นเส้นตรงเกินไป และการไม่มี minimap อาจทำให้หลงทางได้บ้าง แต่โดยรวมแล้วการออกแบบ World Map และ dungeon ที่สวยงาม ช่วยสร้างความรู้สึกของการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ โดยสรุปแล้ว Clair Obscur Expedition 33 คือผลงานชิ้นเอกจากสตูดิโอหน้าใหม่ที่กล้าเสี่ยงและประสบความสำเร็จ ในการนำเสนอ RPG ที่ทั้งย้อนยุคและทันสมัย เนื้อเรื่องในธีม Dark Fantasy
Eddie's expedition.
และตัวละครที่น่า
They're the commanders of every expedition.
จดจำ ผสานเข้ากับระบบการต่อสู้ที่ท้าทายและน่าตื่นเต้น ส่วนงานภาพและเสียงนั้นยอดเยี่ยม
Expedition 68. Their boat was blown into the air by a storm.
แม้จะมี ข้อจำกัดด้านเทคนิคอยู่บ้าง แต่มันก็ไม่ได้ไปกลบ ความยอดเยี่ยมของตัวเกม
Lumiere lost sight of it, but assumed it crashed on the continent.
เลย โดยส่วนตัวผมว่าในช่วงปลายปีนี้
And they survived.
เกมเกมนี้ก็คงเป็นอีกหนึ่ง
Storm,
เกม
at least.
ที่เข้าชิงเกม RPG ยอดเยี่ยมแห่งปี
All right, let's keep moving.
แน่นอน แต่ถึงแม้ตัวเกมจะยอดเยี่ยมขนาดไหน แต่ผมเองก็ฝากรีวิวข้อเสียไว้สักหน่อย โดยส่วนของข้อเสียนี้จะพูดถึงแค่ประสบการณ์ที่ผมพบเจอเท่านั้น และจะเป็นความเห็นส่วนตัวด้วย ด้านเนื้อเรื่อง เกมเกมนี้จำเป็นต้องมีความเข้าใจในภาษาอังกฤษที่สูงหน่อย เนื่องจากเนื้อเรื่องบางส่วนมันก็ดูซับซ้อนไปนิด
We don't know who we're dealing with.
หากหลุดโฟกัสไปช่วงไหน ก็อาจจะพลาดเนื้อเรื่องบางส่วนไปได้เลย
Everyone in
และตัวข้อมูลของเนื้อเรื่องก็ดูจะมีมากเกินไป จนผมคิดว่า
Something's wrong.
ผู้เล่นที่ไม่ชอบปริศนาหรือการเล่าเรื่องที่ต้องตีความอาจสับสนได้
But that's a choice.
ผมเองก็ไม่ได้เก่งอังกฤษนะ เพราะงั้นเนื้อเรื่องเนี่ย
I must.
ในหลายๆช่วง ผมเองก็ต้องเอา footage ที่บันทึกไว้มาดูซ้ำๆหลายรอบเหมือนกัน แต่เห็นว่ามี mod ภาษาไทยด้วยนะ ถึงจะใช้ AI แปลก็เถอะ แต่ก็น่าจะดีกว่ามาดำน้ำภาษาอังกฤษแบบผมมั้ง นี่ว่าเคลียร์ทุกอย่างจบ จะกลับไปเล่นอีกรอบแล้วลองลง mod ภาษาไทยดูเหมือนกัน ด้าน gameplay ผมมีระบบ Quick Time Event เข้ามาด้วย เพราะว่าใครที่เป็นสาย Turn Based RPG จ๋าๆ ก็น่าจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก โอเคละผมคนหนึ่งอะที่ไม่ปลื้มกับระบบนี้เท่าไหร่ อาจจะเป็นแค่ผมคนเดียวก็ได้นะ แถมช่วงหลังๆ ต่อให้คุณปั้นตัวมาเทพแค่ไหน ถ้าคุณไม่กดพวก Quick Time Event ตัวละครของคุณเองก็ดับได้ง่ายๆเลยนะ ไม่ดิ แค่ช่วงแรกๆ ถ้ากดไม่ทัน ก็เหงื่อตกอยู่เหมือนกันนะ ยากพอควรเลย ขนาดผมปรับปานกลางนะเนี่ย ถึงแม้ว่าเกมจะปรับให้กด auto ได้ แต่ว่า นะ ผมว่าเกมมันทำมาให้เราต้องกดโฟกัสอะพอลองปรับแล้วเกมมันก็ดูน่าเบื่อไปเลย ผมดูเรื่องมากไปไหมนะ อีกข้อเลย ผมเชื่อว่าหลายคนเป็น เวลาเล่นพวก turn-based เนี่ย เราจะติดฟาร์มกัน แล้วเราก็มักจะได้รับผลตอบแทนจากการฟาร์มเหล่านั้น ด้วยความเทพของตัวละคร แต่เกมช่วงหลังๆนี่หมายเขาทำมากวนผู้เล่นน่ะ คือถ้าเกิดคุณพลาดการกด Quick Time Event หรือคุณไม่มีสติพอนะ คุณก็ตายอยู่ดีอ่ะ นี่ขนาดผมปรับปานกลางนะเนี่ย ของ gameplay โดยรวมก็ประมาณนี้แหละครับ ด้าน performance ขอไม่พูดถึงแล้วกัน แค่เปิดเล่นได้ก็บุญแล้ว และแน่นอนครับ ผมปรับต่ำสุดแน่นอน แต่ผมค่อนข้างประทับใจนะ ไม่รู้ว่าเกมเดี๋ยวนี้จะรันภาพสวยได้ด้วย Notebook ของผม แต่ผมจะรันได้ไม่เกิน 40 fps ก็เถอะ แต่มันก็ไม่มีปัญหากับการเล่นนะ ก็อาจจะมีนิดหน่อยแหละตอนบอสปล่อยท่าใหญ่ แต่พอจับจังหวะได้มันก็ไม่เป็นปัญหาขนาดนั้นนะ อ้ออีกเรื่องหนึ่งอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ถ้าใครมีจอย ผมแนะนำให้ใช้จอยนะ เพราะตอนเล่นแรกๆของเกมเนี่ยผมใช้เมาส์กับคีย์บอร์ด คืออย่างอื่นมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ช่วงจังหวะหลบ dodge เนี่ย ว่าถ้าเกิดคุณใช้จอย มันจะให้ความรู้สึกว่าคุณหลบได้แม่นยำมากกว่านะ อันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วกัน ถือว่าผมมาแชร์ ในฐานะคนที่ใช้ทั้งสองอย่างมาแล้ว จริงๆรีวิวเกมนี้ก็จบแล้วล่ะครับ แต่ผมอยากพูดคุยอีกสักหน่อย รวมถึงอยากขอความเห็นอีกนิดนึง พอเห็นสิ่งที่เกมนี้เป็นได้ มันก็ชวนให้รู้สึกสงสัยขึ้นมาเหมือนกัน ว่าทีมงานคุณภาพมึงเนี่ยก็มีนี่หว่า Ubisoft แต่ที่เกมหลังๆเป็นงี้เนี่ยแสดงว่ามันมาจากฝั่งผู้บริหารหรือเปล่าเนี่ย ช่างมัน เดี๋ยวก็รู้เองแหละ เพราะนี่มันก็จะครบเดือนละ ที่ Ubisoft จับมือกับ Tencent สร้างบริษัทใหม่ แต่เหมือนว่าข้อตกลงยังไม่สมบูรณ์มั้ง ที่เดาๆไว้ก็น่าจะปิดดีลภายในสิ้นปี 2025 นี้แหละ ขึ้นอยู่กับการอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแล แล้วก็ผู้ถือหุ้นด้วย อีกเรื่องผมอยากขอความเห็นหน่อย ผมจะมีใส่รีวิวเกมเข้ามาบ้าง แต่คงไม่บ่อยเท่าไหร่ เพราะนี่ก็เล่นคนเดียวตัดคนเดียวด้วย แต่ที่ตั้งใจจะใส่คือใส่ story กับ gameplay สองอย่างนี้แหละ ของ story น่าจะโอเคแล้วล่ะ คงไม่ได้ spoil อะไรมากเกินไป แต่ถ้าอยากให้เพิ่มส่วนไหนก็บอกผมได้นะที่คอมเมนต์เลยครับ แต่ส่วนของ gameplay นี่ผมบอกแบบรวมๆไป และอยากถามว่าอยากให้รีวิวพวก mechanic หรือระบบต่างๆตัวละครด้วยไหม เช่นจริงๆ อย่าง skill tree กับ Pathos มันก็มีลึกๆกว่านั้นอยู่นะ แต่กลัวจะมากไปนะผมก็เลยเอามาแค่นั้น ยังไงก็ขอความเห็นหน่อยแล้วกันครับ เพื่อปรับตัววิดีโอในอนาคตด้วยให้มันดียิ่งขึ้น อ๋อและเผื่อใครสงสัยนะครับ คือระหว่างผมอัดเกมเนี่ย อยู่ดี OBS มันตัดการบันทึก เกมบางช่วงผมก็เลยไม่มี ผมก็เลยต้องไปเอา footage เกมจากช่องอื่นมาบ้าง ยังไงครั้งนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่รู้ทำไมอยู่ดี OBS มันตัดเฉยเลย บันทึกไปตั้งนานมันตัดทีหันมาอีกทีน้ำตาไหลเลย เพราะถ้าใครเล่นเกมนี้มาบ้าง ก็น่าจะพอรู้แล้วว่า footage ที่ผมเอามาเนี่ย มันเป็นของช่วงต้นเกมครับ ของช่วงหลังๆนี่อยู่ดีมันตัดไปอะหลายช่วงเลย แต่ก็ยังดีที่พอมีเหลืออยู่บ้าง ดีนะของที่เล่นวันแรกๆมันไม่หาย ก็ถ้าใครมีวิธีแก้ มาบอกผมได้ที่คอมเมนต์นะครับ ผมจะขอบคุณมากเลยครับ อ๋อ ส่วนใครสงสัยเรื่องที่ผมไปสัมภาษณ์งาน ยังไม่ได้ข้อสรุปครับ แต่ก็มีที่หนึ่งเขาให้ไป test งานก่อนอาทิตย์หน้าแล้ว แต่เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีครับ ถ้าไม่ได้งานก็ไม่เป็นไร หาพาร์ทไทม์กับฟรีแลนซ์ทำไปก่อนก็ได้ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วล่ะครับ ถ้าชอบคลิปที่ผมทำก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
Tomorrow comes. Thanks to you. Expedition 33.